ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ ดวงเฮง4วันเกิด เชิดใส่เจ้าหนี้ มีเงินเหลือกินเหลือใช้ ชีวิตพลิกฟื้นครั้งใหญ่ จะเป็นท่านที่เกิดวันไหนไปรับฟังเลยค่ะ อันดับหนึ่งสำหรับท่านที่เกิดในวันจันทร์ คนวันจันทร์ ดวงการงานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ หน้าที่การงานของคุณจะดีแบบก้าวกระโดด ไม่ว่าจะทำงานส่วนตัว หรือธุรกิจต่างๆ จะได้ผลกำไรหลักแสนถึงหลักล้าน พลิกจากร้ายกลายเป็นรวย การติดต่อสื่อสารจะมีความสำเร็จ หรือใครรอเงินก้อนอยู่ ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เงินก้อนสมดังใจ คุณจะหาเงินได้มากยิ่งขึ้น หรือมีช่องทางในการทำรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น ช่วงนี้ปัญหาการเงินหมดสิ้น ส่วนความรัก คนมีคู่ในช่วงเดือนนี้ ระมัดระวังคู่รักมีปัญหา ส่วนคนโสดจะพบรักกับคนใหม่ อันดับ2สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ในช่วงสัปดาห์นี้ ดวงการงานค่อนข้างเหนื่อย มีงานเข้ามาให้คุณแก้ไขตลอดเวลา แต่เร็วนี้ปัญหาต่างๆกำลังจะหมดสิ้น ช่วงนี้พยายามใจเย็นและอดทน ทุกสิ่งทุกอย่างมีเวลาของมัน หลังจากผ่านพ้นเดือนนี้ไป ดวงชะตาฟ้าเปิด ชีวิตของคุณจะสุขสมหวังได้ดังปรารถนา ดวงการเงินในเดือนนี้ มีโอกาสที่จะได้เงินมากขึ้น ค่าใช้จ่ายเริ่มลดน้อยลง คนรอบข้างหันมาสนใจและให้ความช่วยเหลือ หากใครที่ทำธุรกิจส่วนตัว ครอบครัว หรือเพื่อนร่วมงานจะให้การสนับสนุนเป็นอย่างดี ทำให้ประสบความสำเร็จจากการทำมาค้าขายรอบนี้ ชีวิตของคุณจะเป็นไปตามปรารถนามากยิ่งขึ้น ดวงความรัก คนมีคู่ ในช่วงเดือนนี้ สิ่งที่ทำให้คุณและคนรักมีปัญหาจะได้รับการคลี่คลาย สำหรับคนโสด มีเกณฑ์จะพบรักกับคนที่มีอายุมากกว่า 3. สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร ช่วงนี้ดวงชะตากำลังถึงจุดเปลี่ยน เปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี หากใครรวยอยู่แล้ว ก็จะยิ่งรวยๆยิ่งขึ้น การงานเริ่มประสบความสำเร็จ หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็ขึ้น เป็นเงินเป็นทองไปหมด แถมช่วงนี้ดวงปัง เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเงิน การเงินจะมีรายรับเพิ่มมากขึ้น รายจ่ายลดน้อยลง คนที่ทำมาค้าขายออนไลน์ มีลูกค้ามากยิ่งขึ้น ช่วงนี้ขายดิบขายดี มีเงินเทน้ำเทท่า ดวงความรักนั้น คนมีคู่ ความรักยังมีความมั่นคงและรักใคร่กันดี ส่วนคนโสด ช่วงนี้อาจจะต้องโสดไปก่อน สุดท้ายนี้ท่านที่เกิดในวันพุธ ดวงการงานเดือนนี้เป็นช่วงที่ปัง คุณจะเจอการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำงานใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการโยกย้าย หรือไปทำงานที่มีค่าตอบแทนมากยิ่งขึ้น เป็นช่วงที่คุณจะได้ทำอะไรใหม่ๆ เพื่อเพิ่มศักยภาพในการทำงานของตัวเอง ส่วนการเงินในช่วงสัปดาห์นี้ มีเกณฑ์ที่เงินจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ส่วนใหญ่จะมีโอกาสเสียเงินไปกับการพักผ่อนหย่อนใจ แต่เร็วๆนี้คุณจะได้รับโอกาสในการหาเงินผ่านช่องทางใหม่ๆ หรือมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือทางด้านการเงิน ความรักของคุณ คนมีคู่ ความรักยังมั่นคงและพูดคุยกันได้ ส่วนคนโสดมีเกณฑ์พบรักใหม่จากการเดินทาง ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ